ข่าวดีสำหรับการละหมาดตะรอเวียะห์ที่บ้านพี่น้องครับหลังจากมีเหตุการณ์โรคระบาดโคโรนาโควิด -19 เนี่ยนะครับทำให้หลายพื้นที่เราะมะฎอนปีที่แล้วปีนี้ก็ไม่สามารถที่จะมาละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดได้ฉะนั้นนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง รักษาสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยการละหมาดตะรอเวียะห์ที่บ้านนะครับอันเนื่องมาจากกลัวโรคระบาดที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะสร้างความยากลำบากในการมาละหมาดนะครับฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราจะกล่าวต่อไปนี้ก็คือเราจะทำอย่างไรมีวิธีการอย่างไรบ้างซึ่งคำกล่าวนี้เป็นคำพูดของท่านเชคสุไลมานอัลรุไฮลีได้ตอบคำถามนะครับเป็นเรื่อง เกี่ยวกับการละหมาดตะรอเวียะห์ที่บ้านนะครับท่านเชคสุไลมานบอกว่ามัสยิดส่วนใหญ่นะครับในเวลานี้ในปีนี้ไม่สามารถที่จะละหมาดตะรอเวียะห์ได้ฉะนั้นข่าวดีสำหรับการละหมาดตะรอเวียะห์ที่บ้านในปีนี้พี่น้องครับ หนึ่งเลยก็คือผู้ใดที่ยืนหยัดละหมาดตะรอเวียะห์ที่มัสยิดอยู่แล้วในปีที่แล้วเนี่ย แน่นอนปีนี้เขาไม่ได้ไปเนี่ยเขาก็จะได้รับภาคผลเหมือนกับที่เขาเคยไปละหมาดที่มัสยิดสองก็คือผู้ที่ไม่เคยไปละหมาดตะรอเวียะห์ญะมาอะห์ที่มัสยิดเลยแต่ปรากฏว่าปีนี้เขามีเจตนามีเนียตที่ดีว่าจะไปมัสยิดในปีนี้แต่ปรากฏว่า นะครับ เกิดโรคระบาดอีกครั้งหนึ่งไม่สามารถที่จะไปมัสยิดได้มัสยิดถูกปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนเขาก็จะได้รับภาคผลเท่ากับการละหมาดมัสยิดเหมือนกันเพราะว่ามีหะดีษมากมายที่พูดถึงสิ่งที่เป็นความดีนะครับนบีบอกว่าอะไรอินนัลลอฮะกะตะบัลฮะซะนาติวัสซัยยิอาตนะครับแท้จริงแล้วความดีความชั่วเนี่ยอัลลอฮ์ได้บันทึกไว้หมดแล้ว นะครับอัลลอฮ์ได้แจกแจงไว้หมดแล้วฟะมันฮัมมาบิฮะซะนะฟะลัมยะมันฮากะตะบะฮัลลอฮุอินดะฮูฮะซะนะกามิละใครที่มีเจตนาที่จะทำดีแต่เขาไม่ได้ทำพี่น้องครับอัลลอฮ์จะบันทึกให้หนึ่งความดีอย่างสมบูรณ์เลยวะอินฮัมมาบิฮาฟะอามิละฮากะตะบะฮัลลอฮุอัซซะวะญัลอินดะฮูอัชรฮะซะนาตอิลาซับอิมิอะดิอฟินอิลาอัดอาฟินกะซีเราะนะครับส่วนใครที่มีเจตนาที่จะทำดีแล้วเขาได้ทำอัลลอฮ์จะบันทึกจาก10ความดีไปจนถึง700เท่านะครับนี่เป็นหนึ่งในภาคผลที่พี่น้องนะครับปีนี้พี่น้องไม่สามารถที่ไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดได้ละหมาดตะรอวีหฺได้แน่นอนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมองดูที่หัวใจของเราในความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังมีหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้องครับนบีบอกว่าอิดามะริดัลอับดุเอาซาฟะรอกุติบะละฮูมิสลุมากานะยะมะลุซอฮีฮันมุกีมันนบีบอกว่าเมื่อบุคคลใดป่วยหรือว่าอยู่ในการเดินทางเนี่ยซึ่งเขาไม่สามารถที่จะไปละหมาดญะมาอะห์ได้นะครับแน่นอนเขาก็จะได้รับการบันทึกความดีของเขาเหมือนกับที่เขาเคยกระทำในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ คือทุกวันเนี่ยเราไปละหมาดแต่ปรากฏว่าเราป่วยเราต้องละหมาดที่บ้านหรือว่าโรคโควิด -19 เนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้เราไปละหมาดที่มัสยิดได้เราก็จะได้รับผลบุญเหมือนกับที่เราเคยทำมาดังหะดีษบทนี้พี่น้องครับนี่แหละครับเป็นหนึ่งในความประเสริฐมากมายที่เราทุกคนนั้นจะต้องขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอะไรคือฮุกกลมของการละหมาดตะรอเวห์ที่บ้านนะครับการละหมาดตะรอเวห์เราต้องทราบก่อนเลยว่าเป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์สนับสนุนให้กระทำนะครับในการละหมาดตะรอเวห์ที่บ้านของท่านโดยเฉพาะการละหมาดเป็นญะมาอะห์ นะครับและรูปแบบการละหมาดตะรอเวห์แบบไหนดีที่สุดนะครับการละหมาดตะรอเวห์ที่ดีที่สุดคือการละหมาดเป็นญะมาอะห์กับครอบครัวคนที่บ้านของท่านหากละหมาดตะรอเวห์คนเดียวได้หรือไม่การละหมาดตะรอเวห์คนเดียวได้แต่ดีกว่าก็คือการละหมาดเป็นญะมาอะห์นะครับ เราจะอ่านซูเราะห์อะไรในละหมาดตะรอเวห์เราอ่านซูเราะห์อะไรก็ได้ที่เราสามารถจดจำได้หรือว่าจะอ่านซูเราะห์สั้นๆนะครับแล้วก็อ่านซูเราะห์นั้นวนไปวนมาหรืออ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกก็สามารถที่จะกระทำได้ หากว่าไม่สามารถที่จะท่องจำได้ก็สามารถที่จะถืออัลกุรอานเล่มเล็กๆในการเปิดอ่านได้แล้วเราจะต้องอ่านกุนูตในละหมาดตะรอเวห์ไหมหากในกรณีที่เราต้องละหมาดที่บ้านสามารถที่จะกระทำได้เพราะว่ามันคือหลักการและอนุญาตให้กระทำตั้งแต่ต้นรอมฎอนจนกระทั่งจบเดือนรอมฎอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งหลังของรอมฎอนเนี่ยแนะนำให้อ่านกุนูตให้มากๆเพราะว่าเป็นช่วงที่บรรดาชาวสลัฟเนี่ยได้ปฏิบัติกันอย่างมากมาย และเวลาไหนที่เราควรจะละหมาดตะรอเวห์นะครับคนคนหนึ่งจะละหมาดตะรอเวห์ตามที่เขามีความสะดวกนะครับหากว่าพี่น้องมีความสะดวกหลังจากละหมาดอิชาเลยนะครับก็ทำในช่วงนั้นหากว่าพี่น้องมั่นใจว่าจะตื่นขึ้นมาในยามดึกก็ทำในช่วงเวลานั้นนะครับ ต้องทำในช่วงเวลาที่เรามีความสามารถนะครับที่ดีที่สุดและก็เพื่อที่จะให้เกิดความง่ายดายกับตัวของเราและญะมาอะห์ของเราในการละหมาดตะรอเวห์